เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับ ผมเหมือนเดิมผมคือโอเนาะ <laughs> วันนี้เรากลับมาอยู่กับโอเหมือนเดิมเนาะแต่วันนี้เรามาอยู่กับ game ใหม่ครับวันนี้เราอยู่กับ game ที่ชื่อว่า Call of Cthulhu ครับผม Call of Cthulhu เนาะก็ game ใหม่นี้เป็นแนวสืบสวนสอบสวนอีกแล้วครับผมอารมณ์ว่าเป็นไงเดียเป็น feel ประมาณThe Sinking City เลยก็ว่าได้เนาะแต่ว่ารูปแบบ game ใน game นี้เนี่ยจะเป็นมุมมองบุคคลที่1ครับเป็น first person เนาะก็คือแบบ จำลองว่าเราเป็นตัวละครใน game นั่นเองเนาะจะไม่เป็นแบบมุมมองบุคคลที่3แบบเดิมแล้วก็ไม่ได้เป็น game แบบ ยิงได้เนาะไม่แบบสู้ผมจะไม่สามารถสู้กับ NPC อะไรพวกนี้ได้เนาะก็คืออารมณ์ประมาณ Outlast ครับถ้าให้พูดง่ายๆเนาะแต่ว่า game นี้มันจะแบ่งเป็น chapter chapter ไปนั่นเองเนาะก็คือแบบตอนที่1มีเท่านี้ให้เล่นตอนที่2มีเท่านี้ให้เล่นเนาะก็เหมือนกับเป็นอารมณ์ดูหนังซะมากกว่านั่นเองครับผมซึ่งทำไมถึงมาเล่น game นี้เนี่ยต้องบอกว่า game ที่ผมเล่นก่อนอันเนี้ยคือโลกิเนาะที่ผมเล่นไว้2 part ครับคืออยู่ดีตัว game เป็นอะไรไม่รู้ครับมันเปิดไม่ออกเนาะซึ่งผมพยายามหาวิธีแก้มาสักพักแล้วแต่ยังหาไม่ได้นั่นเองผมก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเรา ออกมาเล่น game <coughs> ขอโทษครับผมงั้นเดี๋ยวเราออกมาเล่น game อื่นไปก่อนละกันเนาะเผื่อว่าเดี๋ยว game มันอัปเดตแล้วมันเล่นได้เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยกลับไปต่อโลกิกันเองกันต่อเนาะโอเคครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเข้าไปเล่นกันเลยละกันเนาะคือผมก็ไป survey ใน game มานิดหน่อยละจะได้ไม่ต้องเสียเวลามันเล่นเนาะจะได้บางคลิปจะไม่นานเกินไปนั่นเอง โอเคครับไป empty slot chapter 1ครับ Pierce Investigation Agency ครับบอสตันก็คือสำนักงานนักสืบ Pierce ครับที่บอสตันนั่นเองเป็นบอสตันอีกแล้วนะก็คือตัวชาวรีดใน The Sinking City ครับก็เป็นคนบอสตันเหมือนกันนะใน game ก็คือ game นี้คือตัวนักสืบอยู่เมืองเมืองเดียวกันเลยคือบอสตันนั่นเองครับ บอสตันปี 1924 ครับเอ็ดวาร์ดเพียสก็คือชื่อของตัวเอกเราเนาะคือเป็นทหารผ่านศึกครับจากสงครามโลกครั้งที่1เนาะซึ่งตอนนี้คือมีอาการคือภาพเขาเรียกว่ามีอาการซึมเศร้าครับแล้วก็ติดแอลกอฮอล์นั่นเองเพราะว่าเป็นผลจากตอนช่วงสงครามนั่นเองปัจจุบันเป็นนักสืบเอกชนครับซึ่งตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยคือสำนักงานนักสืบของตัว เพียสเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาครับกำลังจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเช่านั่นเองเนาะน่าจะเป็นถึงสัญญาเช่าอาคารนั่นเอง ซึ่งทำให้ตอนนี้ครับ เพียสก็เลยต้องรับงานทุกงานครับที่เข้ามาตรงหน้าคือถ้าไม่ได้ เลือกไม่เลือกงานไม่ยากจนนั่นเองเนาะในจังหวะนี้นั่นเองครับก็คือนะครับ Pierce must find a new case quickly ครับคือต้องหาคดีใหม่เร็วๆนี้หรือไม่ก็ต้องปิด คือต้องปิดสัญญาเกี่ยวกับใบอนุญาตในการเป็นนักสืบนั่นเองครับโอเคเข้าไปดูกันครับเวลาโหลดเสร็จเนาะ game เนี่ยมันจะกลายเป็น Enter Madness ครับผมก็คือเข้าไปยังความบ้าคลั่งนั่นเอง โอเคเข้ามาดูกัน ถ้าเกิดว่าฉันเป็นบ้า มันก็คือความเมตตา หวังว่าพระเจ้า อันนี้ครับ May the God pity the man who in his calendar บาบาเนาะ ก็หวังว่าพระเจ้าจะเมตตานี่ครับ เมตตาเรานั่นเอง คืออ๋อเลือด เลือดเอยศพเอย หัวฉลาม หัวน้องฉลาม คือ game นี้นี่ต้องบอกว่าภาพรุนแรงกว่า The Sinking City แน่นอนนะครับ ก็คือเลือดเป็นเลือดเนาะศพเป็นศพนั่นเองในสำหรับ game นี้เนาะ คือ The Sinking City มันพูดถึงอาการภาพหลอนอะแต่ game นี้คือบรรยากาศ game มันจะชวนให้หลอนนะครับผม ไป โอ้ยไส้ทั้งนั้นเลย ว้าว โอเค WASD ทั่วไปครับในการเดินเนาะ ก็ถ้าดู game นี้เนาะผมก็แนะนำให้ดูจอเต็มใหญ่ๆเลยนะครับผม อันนี้คือผมปรับภาพกราฟิกใหญ่สุดชัดสุดเลยด้วยนะ เพื่อคุณผู้ชมทุกคนนะครับ มาเป็นก้างเลย ศพปลา คาวสุดๆกดย่องครับ กดย่องได้ ติดโซ่เฉย เฮ้ย ไม่มีนี่ โอเคครับ ย่องผ่านกันไป ชึบ เฮ้ย ประตู อ้าว นี่ก็มีโซ่เหมือนกันครับ อ๋อ นี่ครับ Counter Darkness เนาะ ก็คือบางทีเราจะไปต้องหาของที่ช่วยให้แสงสว่างครับ เพื่อจะได้มองเห็นสิ่งต่างๆนั่นเองเนาะ อย่างนี่ครับ ครีมตัดเหล็กตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแสงสว่างเนี่ย เราจะไม่สามารถหยิบมันได้นั่นเอง โอเคครับ ได้ bolt cutter มาแล้วเนาะ แล้วก็ interact กับมัน game นี้ปุ่มหลักๆที่ต้องกดก็เป็นปุ่ม E แค่นั้นเองครับ อุ้ย ในการตื่นของข้า ถูกดึงมาร่วมกัน เขาว่าโชคชะตาครับที่นำพาเรามา
What a putrid offering.
อะไรอะ ช่างเป็นเครื่องสังเวยที่น่าสมเพช โอ้ปลาวาฬครับ คือจริงๆผมไม่ต้องพูดทุกคนก็จะรู้เราเป็นปลาวาฬ โอ้ยอย่าขัดขืน เจ้าเป็นผู้ถูกเลือก โอเคครับอันนี้สอนวิ่งเนาะกดชิปเพื่อวิ่ง ว้าว อุ้ยกระตุกนิดหน่อย โอเค ดูเข้าไป จงดู ดูอะไรเรา ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้หมดแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย แต่บางที เจ้าอาจจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของตัวเจ้าเองได้ เฮ้ย เอา เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย อ๋อโอ้ โอ game save ครับ ฝันร้ายนี่เอง โอ้ย
I hate whiskey.
ฉันเกลียดวิสกี้จริงๆ อ๋อ นี่เป็นที่ใหม่ครับ PS Investigation Agency เนาะ เป็นสำนักงานนักสืบของ PS นั่นเอง โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย เพลง วิทยุเหรอ โอ้ย ปิดได้ โอเค เงียบหน่อย
I should get rid of all this stuff.
ฉันควรจัดการของพวกนี้ครับ อันนี้เป็นคดีกันผ่านที่ผ่านมาแล้วเนาะ โทรศัพท์เข้า ฮัลโหล สวัสดี ครับ
I'm listening.
ฟังอยู่ คุณใช่เอ็ดเวิร์ดเพียสหรือเปล่า ที่นะครับ สำนักงานนักสืบทำร่วมกับเวนวูดเอเจนซี่นั่นเองครับเราเป็นสำนักงานย่อยเนาะ
That's correct.
ลูซี่เชอร์ฟิลด์ครับ เป็นคนดูแลจากสาขานู้นเนาะ คือโทรมาเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับเอกสารของเราครับ
Is that right?
เอกสารของเราโดนไฟไหม้นั่นเอง ข้อมูลบางอย่างก็เลยหายไปครับ เขาก็เลยถามข้อมูลอีกทีหนึ่งโอเค สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือเป็นหน้า skill menu เนาะ ก็คือว่าสามารถ คดีเราได้มา8 point ครับ สามารถมาอัพอะไรพวกนี้ได้ ก็คือผมต้องพูดก่อนเลย อธิบายก่อนเลยเนาะว่า skill สีม่วงครับ เป็น skill ที่เอาไว้ดี คือ game นี้มันเป็น game เลือก choice ตอบเนาะ บางทีคือเราต้องเลือก interact ข้อมูลอะไรพวกนี้นั่นเองครับ ก็คือ อย่างนี้ครับ Eloquent เนาะ อันนี้คือเอาไว้แบบพูดจากล่อมคนอื่นครับ Spot Hidden ก็คือบางทีในบางฉากครับ มันจะมีของบางอย่างซ่อนไว้ครับ การอัพพวกนี้ทำให้เราหาของได้ง่ายขึ้น หรือ Strength ครับ การใช้พละกำลังในการแก้ปัญหาอะไรพวกนี้นั่นเอง แต่ส่วนที่น่าสนใจครับ จะอยู่ที่ 2 อันด้านล่างนี้เนาะ คือ Medicine ครับ กับ Occultism เนาะ ก็คือตัว Medicine ก็เป็นยาเกี่ยวกับแพทย์นั่นเองครับ จะเป็นการทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับบาดแผลหรือว่าเกี่ยวกับยาที่ ผู้คนในเมืองใช้ได้นั่นเองครับ ในขณะที่ไอตัว Occultism นี่เนาะ ตัวนี้มันพูดถึงเกี่ยวกับ ความเชื่อเหนือธรรมชาติครับ เป็นเรื่องพวกเวทมนต์ดำไสยศาสตร์อะไรพวกนี้นั่นเองครับ ที่จะส่งผลต่อเรานั่นเอง ก็ ผมเคยไป survey มาแล้วเนาะ ก็คือสายที่ผมจะอัพเป็นส่วนใหญ่ก็คือตามนี้ครับ อย่างแรกคืออะไรก่อนดี อันนี้เอาไว้พูดโน้มน้าวคนอื่นครับ เอาไว้พูดโน้มน้าวชาวบ้านอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อัพอะไรต่อดีนะ อันนี้ครับ investigate สืบสวนสอบสวนเนาะ ก็เดี๋ยว point เนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตไปเองนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆเล่นกันไปนั่นเองเนาะ ตอนนี้เรามีแค่นี้เราก็อัพแค่นี้กันก่อน
Information, Mr.
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ
Pierce.
คุณเพียส
Our files will soon be up to date.
เดี๋ยวเอกสารของเราจะอัปเดตให้
And on a related matter,
แล้วก็ปัญหาใน ปัจจุบันเนี่ย
may I raise a sensitive question?
มีคำถามอะไรอยากถามไหมครับ
What's wrong?
As you know, we wish to closely monitor the progress of our contractors.
อ๋ออย่างที่คุณรู้ นะ ก็คือตอนนี้ คือ
And it would seem
มีปัญหาเกี่ยวเรื่องสัญญานะ ครับการเปิดนี่แหละ
you've been accepting fewer new cases.
อ๋อแล้วช่วงนี้ดูเหมือนคุณไม่ค่อยมีงานเลยนะ
Work is scarce.
งานมันไม่ได้หาง่ายๆนะ
Mr. Pierce, you know as well as I do there's never been more investigative work than now.
คุณเพียสคุณก็รู้ ว่าคุณก็รู้เหมือนที่ฉันรู้นะ
But are those cases worth it?
แต่คดี พวกนั้นมันก็คุ้มไม่ใช่เหรอ
They're worth not losing your license. Show yourself worthy of the Wentworth Detective Agency, and we might keep you on the payroll.
อ่ะฮะ โอเค โอเค
Mr. Pierce, you
คุณเพียสคุณยังอยู่กับอ๋อวางสายทิ้งไปเลยครับ อ่ะ
I'm coming.
ผมกำลังไป โอ้ยลูกค้ามามีปัญหาเรื่องลูกค้าลูกค้าก็มาเลยครับ นะเข้ามา ภาพมันจะดูแบบ
Sir, I came here on the advice of a person whom I hold in high esteem,
แปลกๆ หน่อยนะครับ ผมมา ที่นี่เพราะว่ามีคนแนะนำผมมานะครับ
and I must say that I expected anything but a drunkard's lair.
แล้วผมต้องบอกว่าผมไม่คิด ว่าจะเจอคนขี้เหล้าแบบคุณเลยนะ เงียบ
You're free to leave anytime, sir.
คุณจะไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
Do you know to whom you speak?
คุณรู้เปล่าว่ากำลังคุยกับใครอยู่
Stephen Webster, industrialist and art collector.
สตีเวนเว็บสเตอร์ เป็นนักสะสมศิลปะชื่อดังเลย
All of Boston knows
ทั้งบอสตันรู้จักคุณแล้วแหละ
Tell me, Mr. Pierce, are you capable of handling a new case, or are you simply a deadbeat inebriate?
บอกผมหน่อยสิคุณ พีท คุณอันเนี้ยพร้อมจะรับคดีใหม่
him. If you come to me, it means you're desperate.
หรือเปล่า ถ้าคุณมาหาผมก็ แปลว่าคุณคงสิ้นหวังมากเลยสิ
Nobody believes me. They take me for an old fool.
ไม่มีใครเชื่อ ผมเลย ใครก็บอกว่าผมเป็นแค่ตา แก่
Sarah, my little girl,
หัวโบราณ แต่ว่า ซาร่าลูกสาวของผมเธอตาย
she is dead.
แล้ว
Even you must know of her.
ไม่แต่คุณก็ คงได้ยินข่าวสินะ
She was Sarah Hawkins.
เธอคือซาร่าฮอกกิน
The painter?
นักวาดรูปงั้นเหรอ
Yes.
ใช่
Everyone knows her work.
ทุกคนรู้จักผลงานของ เธอ
Police accuse her of killing her family. They all died in a fire.
ตำรวจกล่าว หาครับว่าซาร่าฆ่าครอบครัวทุกคนตายใน เหตุเพลิงไหม้
Sarah, her husband, and Simon, my grandson.
ซาร่าสามีแล้วก็ไซมอนครับหลาน ชาย
I can't do anything for a woman who is already dead.
ของเว็บสเตอร์เนาะ ผมคงทำอะไรให้กับผู้หญิงที่ตายไป แล้วไม่ได้หรอกนะ
Find out the truth.
หาความจริงซะ
They say she was mad, but I know that's a lie.
ผู้คนบอกว่าเขาบ้าแต่ผมรู้ว่านั่น เป็นเรื่องโกหก
She would never have done such a thing.
เธอไม่มีทางทำเรื่อง แบบนั้นแน่นอน
But if you have no proof,
แต่ถ้าคุณไม่มีหลักฐานแล้วก็
I've brought all that I have.
อ๋อผมเอาทุกอย่างที่ผม
Look.
มีมาดูสิ
I want you to look carefully at this painting.
ผมอยากให้คุณดูรูปนี้ดีๆนะ
Tell me all the assumptions that come to mind.
บอก ผม บอกผมเกี่ยวทุกอย่างที่คุณคิดได้ อะเด
what am I supposed to find?
แล้วผมจะหาอะไรเจอล่ะ
Tell me
บอกผมสิ
if this is the work of madness,
นี่มันเป็นผลงานของความบ้าคลั่งหรือเปล่า
or if, on the contrary, you manage to detect some logic, a rationality to follow so that I may understand it.
หรือว่า อ๋อ ห รือว่าคุณค้นพบ เหตุผลบางอย่าง เหตุผลที่ทำให้ผมเข้าใจได้
Is that all you want from me?
นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการกันเหรอ
Yes,
ใช่แล้ว
please.
All right.
ได้โปรด โอเค
I'll look at your picture.
เดี๋ยวผมจะดูรูปให้
That's all you've got?
คุณมีแค่ นี้เหรอ
A painting?
รูปภาพ ด้วยนะ
I placed a file on your desk.
ผมวางเอกสารบางอย่างไว้บนโต๊ะคุณด้วย
It contains everything I have on the affair.
มันมีทุกอย่างที่ผมมีในตอนนี้ โอเคครับผม มา ดูอันนี้ก่อนเนาะ
A warehouse on Darkwater.
เอกสารครับ เป็นคลัง เก็บของที่ Dark Water ครับ
Some sketches of the Hawkins family.
แล้วก็ รูปภาพสเก็ตของตระกูลฮอกกินครับ
Rather thin.
แล้วก็ข้อมูลค่อนข้างน้อยเนาะ Rather thin ตัวนี้คือไม่ได้หมายถึงว่าครอบครัวผอมนะครับ แต่หมายถึงว่าเอกสารมีน้อยนั่นเอง โอเค อันนี้เป็นรูปภาพของตระกูลฮอกกินครับ อันนี้คือซาร่าฮอกกินเนาะ ลูกสาวของตัวเว็บสเตอร์ชายแก่ที่เดินทางมาหาเราครับ อันนี้ไซมอนฮอกกินครับ เป็นลูกชายเนาะ อันนี้เป็นชาวฮอกกินครับผม เป็นสามีนั่นเอง อันนี้เป็น shipping label ครับ เป็นเอกสารข้อมูลเกี่ยวกับคลังเก็บของนั่นเองเนาะ Some of this unreadable but I can คือส่วนใหญ่อ่านไม่ออกแล้วครับ แต่ว่าเรามีข้อมูลบางอย่างพูดถึงนี่ครับ warehouse 36 นั่นเอง ที่ Dark Water เนาะ Dark Water คือเป็นเมืองหลักที่เราต้องไปในตอนนี้ แล้วก็เป็นเอกสารข้อมูลครับของตำรวจเนาะที่บอกว่ามีไฟมีเพลิงไหม้ที่คฤหาสน์ของตัวฮอกกินครับ ซึ่งเริ่มมาจากห้องรับประทานอาหารนั่นเองเนาะ dining room ครับ แล้วก็จากนั้นก็คือไหม้จากนั้นก็คือ and claim the whole family ครับ ก็คือคลอกทั้งบ้านอะทั้ง 3 คนเสียชีวิตไปเลยนั่นเองเนาะ แล้วก็ทางตำรวจครับตัดสินใจให้นี่เป็นเหตุการณ์เขาเรียกดีอุบัติเหตุนั่นเองครับผม แต่ว่าพวกเขาก็คือ Nevertheless ครับ insist on Sarah Hawkins ครับ mental faculty ครับ แต่ว่าเขาเรียกดีพูดว่าเป็นอุบัติเหตุก็จริงครับ แต่ว่าในเอกสารเนี่ยพยายามเน้นไปที่อาการจิตแพทย์อาการป่วยทางจิตครับของตัวซาร่านั่นเอง แล้วก็เป็นหน้าหนังสือพิมพ์ที่ตัดออกมาครับผม an article ครับ written about the marriage of Sarah and Charles Hawkins ครับผม ก็คือพูดถึงการแต่งงานกันของตัวซาร่าแล้วก็ชาลเนาะซึ่งทางสำนักพิมพ์ครับมองว่าเนี่ยเป็นการแต่งงานกันทางธุรกิจนั่นเองเนาะ A businessman ครับ from the islands of Dark Water เนาะก็คือนักธุรกิจจาก Dark Water คือหมายถึงตัวชาลฮอว์กินเนาะ They live เขาเรียกดี Leisure Life ครับ Life นั่นเองเนาะ There with their only son Simon ก็คืออาศัยอยู่ที่เกาะ Dark Water กับลูกชายไซมอนนั่นเอง โอเคครับ เราจะได้มาเป็นเบาะแสเนาะในแต่ละตอนแต่ละตอนนั่นเองนะครับ จะมี chapter 1เนาะแล้วเป็นเบาะแสตรงนี้นั่นเอง Inventory ครับเข้าของเรามีไฟฉาย เราไปเก็บมาตอนไหนนี่ โอเคครับเป็น เมื่อกี้ผมพูดผิดหรือเปล่าไฟแช็กเมื่อกี้ผมพูดไฟฉายหรือเปล่ามันต้องเป็นไฟแช็กนะครับเออเป็นไฟแช็กตอนสมัยยังเป็นทหารอยู่นั่นเองครับผม โอเค แล้วก็รูปภาพอีกหนึ่งอย่างเนาะนี่ครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นเครื่องหมายเอกสารอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับ skill ที่เรามีด้วยนะครับ ก็คือยิ่งเปอร์เซ็นต์ skill เราสูงเท่าไหร่ครับ โอกาสที่เราจะ interact กับสิ่งของพวกเนี้ยจะยิ่งสูงมากครับ ซึ่งพอเรา interact ได้เนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลที่ใช้ในการตอบบทสนทนาเพิ่มเติมนั่นเอง อันนี้ผมไม่รู้นะจะผ่านหรือเปล่านะ 60%เนี่ย โอเคครับ เราเข้าไปดูกัน กด E ค้าง
Its strange beauty isn't enough to hide the feeling of dread it carries.
อ่าฮะ
So, Mr.
แล้วคุณพีท
Pierce, what do you make of these
คุณพอจะเข้าใจอะไรบ้างล่ะ
elements?
โอเค ในกรณีนี้คือผมได้ข้อมูล ผมไม่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับรูปภาพนะครับเนี่ยคือผมไม่เข้าใจตัวรูปภาพเอง คือรูปภาพเนี่ยมันชวนหลอน แต่ว่าเราไม่เข้าใจข้อมูลเกี่ยวกับรูปภาพนั่นเองเนาะ คือเรื่องนี้มันแปลกๆครับ something not right with this story ก็คือเรื่องนี้มันมีบาง
Her husband was a big deal on the island.
อย่างแปลกๆ สามีของเขาเป็นคนมีชื่อเสียงนะ
Police are sticking to the accident theory.
สามีของเธอเป็นคนมีชื่อ เสียง แต่ว่าดูเหมือนตำรวจจะไม่สนใจการ
Though they mentioned Sarah's mental state was fragile.
สืบข้อมูลมาก อีกทั้งเขายังแนะอัน นี้ครับพูดถึงอาการป่วยทางจิตด้วย
I believe you are right, sir.
ตอนนี้ผมเริ่ม
This case is not as simple as it appears.
เข้าใจคุณแล้วล่ะคดีนี้มันมีบางอย่างแปลกๆ
I am aware of that.
เรื่องนั้นผม รู้แล้วล่ะ
I believe there is more to this case than just an accident.
ผมรู้แล้วว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ โอเคครับ แล้วก็ซาร่าอาศัยอยู่ที่ไหน
Darkwater.
Darkwood Darkwater นั่นเหรอ
Never heard of the place.
ผมไม่เคยได้ยินที่นั่นมา ก่อนเลยนะมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ
Where is that?
It's a small, remote island off the coast of Boston.
มันเป็นเกาะเล็กๆครับ เลยนอกชายฝั่งของ
Sarah lived there with her son and her husband.
บอสตัน ซาร่าอาศัยอยู่ที่ นั่นกับลูกชายแล้ว
I suppose you want to ship me off there.
ก็ลูกสาวเอ้ยลูกชายกับสามีครับ
Darkwater holds the secret regarding my daughter, Mr. Pierce.
ดาร์ควอเตอร์มี ความลับบางอย่างเกี่ยว
You must uncover it.
กับการตายของลูกสาวผม คุณต้องไปหามาให้ได้นะ คือผมคิดเองหรือเปล่าว่ามันพูดเร็วแล้วมันพูดเยอะมากเว้ย ซึ่งทำให้ผมแปลแทบไม่ทันเลยนั่นเอง คือถ้าประเด็นคือผมไม่เคยเล่นมาก่อนนี่คือ ผมไม่เข้าใจเลยนะเนี่ย แปลไม่ทันเลย โอเคครับ อันนี้เป็นผมอ่านเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับอันนี้ครับที่ตำรวจได้เขียนไว้นั่นเองเนาะ
You must tell me
คุณต้องบอก ผมนะ
if what the police suggest about the mental state of your daughter is true.
ว่าสิ่งที่ ตำรวจบอกเกี่ยวกับอาการป่วยของลูกสาวคุณเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
No.
ไม่
Sarah had
ซาร่าอาจจะมีภาพนิมิตก็
visions.
จริง
Everyone knew that.
ทุกคนรู้
She never would have hurt a fly.
แต่ว่าเธอไม่ เคยทำร้าย
She only thought she saw things.
แมลงด้วยซ้ำไป
Saw things?
เห็นสิ่งต่างๆนั่นเหรอ
What do you mean by that?
คุณหมายถึงอะไรล่ะ
I never knew what she meant by that.
ตอนนั้นผมไม่เคยรู้ เลยว่าเธอหมายถึงอะไร
My daughter was an enigmatic figure, Mr.
อ่าฮะ
Pierce. You must find out the truth about her life
ลูกสาว ผมมีจินตนาการที่ ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะ คุณต้องหาความจริงเกี่ยวกับ ชีวิตเธอให้ได้นะ
and death.
และความตายด้วย โอเค เนี่ยครับตอนนี้เราเลือกผิดเนาะจริงๆ ถ้าเรา choice investigate เรามากพอเราสามารถเลือกได้มากขึ้นนั่นเองครับ
I'm a private investigator,
ผมเป็นนักสืบนะครับ
not an art critic.
ไม่ใช่เขา เรียกคนวิเคราะห์
I guess you're not as clever as you think, then.
ศิลปะ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ฉลาดอย่างที่
The painting is linked to this case, can't you see?
คุณบอกสินะ รูปภาพนี้มันเชื่อมกับ
You must find the meaning behind all this.
คะแนน นะคุณไม่เห็นเหรอ คดี โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ข้อมูลมาแค่นี้นั่นเอง เนาะ
The sender's label mentions Warehouse 36.
ในเอกสารพูดถึงคลังเก็บของ
That's right.
36
It came with Sarah's last painting.
ใช่แล้ว มันมาพร้อม กับอันนี้ครับ
And you think your daughter could have been the sender?
รูป สุดท้ายของซาร่า
That is what you must find out.
แล้วคุณคิดว่าลูกสาวคุณจะเป็น คนส่งมางั้นเหรอ นั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องหา
Go to Darkwater.
ไปที่ Dark Water ซะ
Find Warehouse 36.
แล้วก็หาคลังเก็บของ 36 โอเคครับ เราได้ข้อมูลมาแค่นี้นั่นเอง
I think I'm beginning to understand.
ตอนนี้ผมเริ่มจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว นะ
I'm willing to do anything for my daughter to recover her honor.
ผมพร้อมจะ ทำทุกอย่างเพื่อ ลูกสาวของผม เพื่ออันนี้ครับ
Quiet down.
เกียรติยศของ ลูกสาวของผม
I'm on your side. Let's sum things up.
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ ผมจะร่วมมือกับคุณ
An artist dies with her family in a house fire.
ตอนนี้คือศิลปินตาย พร้อมกับครอบครัวในบ้านไฟไหม้ครับ
Your only clue
เบาะ
is a sort of
แสเดียวที่เรามีเนี่ย
premonitory painting sent from Darkwater right before her death.
คือรูปภาพ ที่ส่งมาจาก Darkwood ครับ ก่อน Dark Water ก่อนที่ลูกสาวจะตายนั่นเอง
Correct. And the rumors about her supposed folly.
Which you don't totally deny.
ซึ่งแล้วก็นี่ครับข่าวลือเกี่ยวกับการป่วยทางจิตครับ
Find that warehouse.
ซึ่งคุณพ่อไม่
Find out the truth regarding Sarah Hawkins' death.
เห็นด้วยนั่นเอง โอเค
You'll be handsomely compensated.
โอเค
All right, I'll take the case.
ได้เลย ผมรับคดีนี้
I'll go to Darkwater
ผมจะไปที่ Dark Water นะ
and look into the death of your Daughter.
เราไปดู เหตุการณ์เสียชีวิตของลูกสาวคุณ
Thank you, Mr. Pierce. I didn't expect any less coming from a man in your situation.
ขอบคุณคุณพี ซ จริงๆผมไม่ได้หวังว่าจากคนอย่างคุณตอนนี้หรอกนะ
Something's queer.
บางอย่างมันแปลกๆแต่ว่าฉันก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
But it's not like I have a choice.
ก็คือจะไปต้องหางานด้วยไงครับ ก็เลยเลือกไม่ได้นั่นเอง
Dark water.
Dark Water งั้นเหรอ
I think I've got a book on the North Atlantic.
รู้สึกว่าฉันมี หนังสือเกี่ยวกับมันอยู่นะ
I'll no doubt find some information on this island in there.
บางทีฉันอาจจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเกาะนั้นก็ได้ คือพูดเยอะมากเว้ย คือผมรู้สึกว่าผมพยายามแปลให้ได้มากที่สุดเท่าที่แปลได้นะ แล้วรู้สึกบางทีแบบตอนแปลไปบางช่วงคือแปลไม่ถูกด้วยนะ คือแบบพยายามจะพูดตามไม่ทันอ่ะ เออ
I wonder why I still take these things.
ฉันสงสัยจริงๆทำไมฉันยังกินมันอยู่ เป็นยานอนหลับครับ sleeping pill เนาะ มีอาการปวดหัวไว้กินตอนนอนนั่นเอง พวกนี้จะเป็นของที่เอาไว้เก็บตามฉากอะไรพวกนี้ครับ เฮ้ย
The Lost Battalion. Holding your position and obeying orders.
การเฝ้า
That isn't courage.
คือเขาจะมีการอยู่ประจำจุด แล้วก็ทำตามคำสั่งมันไม่ใช่ความกล้าหาญครับ อันนี้เป็นรูปตอนสมัยไปเป็นทหารเนาะ
I used to be an avid reader.
เมื่อก่อนฉันเป็นคนชอบอ่านมากเลยนะ
The Wentworth Agency doesn't attract top-notch cases.
เป็น Wood Agency ครับ ไม่ค่อยดึงดูดพวกคดีใหญ่ๆมานั่นเอง ไม่มี โอเค โอเคครับ อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์นั่นเองเนาะ volume 1ก็เห็นซ้ายล่างไหมครับที่ข้อมูลขึ้นมา ก็คือพวก skill สีเหลืองครับ จะไม่สามารถเอา point มาอัพได้ครับ ต้องหาสิ่งของมา interact เนาะ เพื่อเพิ่มข้อมูลให้กับสายพวกเนี้ย เปอร์เซ็นต์มันจะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ ก็คือเราต้องฟาร์มนั่นเอง ต้องหาของ เอกสาร นี่นะ
Married woman runs off with her girlfriend. The husband couldn't understand it.
อันนี้เป็นคดีที่เราปิดไปแล้วครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วครับ ที่หนีไปกับแฟนสาวนั่นเองนะครับ ซึ่งสามีไม่สามารถทำความเข้าใจได้นั่นเอง ก็คือยุคสมัยเนี้ยมันยังไม่เปิดกว้างสำหรับการรักร่วมเพศนั่นเองเนาะ พวกเลสเบี้ยนหรือว่าพวกเกย์อะไรพวกนี้ครับ ก็คือสมัยนั้นยังไม่เข้าใจกันนั่นเอง
A good old story of blackmail in a speakeasy.
โอเค ก็เป็นคดีเก่าๆครับ ถ้าพูดง่ายๆคือเป็นคดีการเรียกค่าไถ่นั่นเองเนาะ แบล็กเมลนั่นเองครับ
Natural sciences, linguistics, archaeology.
วิทยาศาสตร์ ก็เป็นพวกวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ครับ เป็นหนังสือประเภทต่างๆเนาะ ก็ไม่มีข้อมูลอะไรชัดเจนมากมาย เหล้านี่นะ ดื่มได้ไม่ดื่ม ดื่มได้ไม่ดื่ม ไม่ดื่มแล้วกันครับ ไม่อยากเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนดูเนาะ อ่ะ นี่ไง
Dark water is off the coast of Boston.
โอเค
But I've never heard of it.
อ่ะฮะ ฉันไม่เคยได้ยินมาเลยนะ
According to this book,
จากข้อมูลในหนังสือเนี่ ย
it was often mentioned during whale hunting times at the end of the 19th century.
โอเค คือ
But it seems to have been shunned since then.
โอเค ก็คือในหนังสือพูดไว้ครับว่าในช่วงปี 1900 เนี่ย คือเกาะนี้เนี่ยมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องของการล่าวาฬมากเลยครับ แต่ว่าเหมือนจากหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาบางอย่างครับ ทำให้ไม่สามารถล่าวาฬได้อีกนั่นเอง
All I have to do is go to the port.
เหลือแค่เดินทางไปที่ท่าเรือนะ
I just hope that I can find a boat able to take me to Darkwater.
ผมว่าจะเจอเรือที่จะพาฉันไปที่ Dark Water ได้นั่นเอง โอเค ไปครับ เดินทางกันต่อก็คือข้อมูลแน่นมาก game นี้ <laughs> ไป คือเวลาคุยก็คุยครับ เวลาหาของก็หา เวลาหนีก็ต้องหนีนะ game นี้เนี่ย โอเคครับ เราเข้าสู่ chapter 2 แล้วเนาะ ก็คือท่าเรือ Dark Water ครับ ก็คือหลังจากที่เพียสรับเขาเรียกว่าดีครับ รับคดีจากทางเว็บสเตอร์มาครับ เว็บสเตอร์ก็คือพ่อของตัว ซาร่าฮอว์กินเนาะ หรือว่าคดีของฮอว์กินครับ ก็เลยคือผู้คนพูดกันครับว่าคดีเนี้ยมันเกิดขึ้นจากคำสาปนั่นเองเนาะ ก็นั่นคือเป็นเหตุผลครับที่เราต้องเดินทางมาที่ Dark Water ครับ เพื่อไปดูว่าคำสาปเนี่ยมันมีจริงจริง ๆ หรือเปล่านั่นเองครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับ part หนึ่งเนาะก็คือผมตั้งใจไว้นะว่า game เนี้ยผมจะเล่นเป็น chapter chapter ไปก็คือ chapter 1ก็คือ part 1เนาะ chapter 2ก็คือ part 2นั่นเองครับ คือ game นี้มันมีประมาณ 10 กว่า chapter เนาะก็แปลว่ามันจะมี 10 กว่า part เนาะก็คือนั่นคือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้ในตอนนี้ก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนั่นเองนะครับผมอันนี้คือเป็นการเปิดตัวเนาะว่า game นี้เนี่ยเป็น game ที่ต้อง คุยเยอะมากๆ คุยเร็วมากๆ ก็คือผมจะพยายามแปลให้ได้มากที่สุดแล้วกัน ก็สำหรับ part นี้ครับผมต้องขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เนาะก็ตอนนี้เขาเรียกดีข้อมูลของ game มันยังน้อยอยู่เนาะอารมณ์ต่างๆของ game มันยังน้อยอยู่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูกันต่อๆไปใน part 2 part 3 part 4นะครับก็คือ game มันจะค่อยๆเข้มข้นขึ้นแน่นอน ผมยืนยันได้เลย ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีด้วย ก็สวัสดีครับผม